สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาชมเวฟ ร้อยสิบ เวฟร้อยสิบเป็นคาบูนะครับ ก็เป็นไฟเดิมอยากได้เป็นไฟ แอล อี ดี อันนี้เป็นไฟเดิมกระแสสลับอยู่นะครับ ไฟเดิมๆที่มาจากแมคนิโต รุ่นนี้ก็จะเป็น ปิดเปิดไฟหน้าได้นะครับ รุ่นแรกๆที่ยังไม่บังคับให้ เปิดไฟช่วงกลางวัน ก็ดีนะประหยัด แต่ว่าข้อเสียก็จะ เป็นรุ่นเก่าที่จะเปลี่ยนแยกชิ้นไม่ได้นะครับ ต้องยก ไฟเลี้ยวไฟแต่ไฟสูงไฟต่ำ ก็ ถ้าเสียอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ต้องยก ยก ยกชุดเลย รุ่นนี้ปิดเปิดได้ ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่บังคับแล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้ไม่มีที่ปิดเปิดไฟแล้วนะครับ อันนี้คือ หลอดไฟเดิมๆ หลอดไฟเดิมก็ยัง ติด สีเหลืองนะครับ สูงต่ำ สูงต่ำยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าจะอยากได้เป็น แอล อี ดี กระแสตรง รุ่นนี้ก็จะ แตกต่าง กับพวกเวฟร้อยสิบเวฟร้อยเอส เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เพราะว่าเปลืองหลอด เพราะว่ามันเป็นตาคู่นะครับ ต้องใช้หนึ่งคู่เลย เขาใช้กันหลอดเดียว ก็จะเป็น ก็จะใช้หลอด นี่นะครับ ของฟิลิปแท้นะครับ แป้นเล็ก หกพันห้าร้อย เค เป็น ดี ซี กระแสตรงนะครับ เอาไปใส่เลยไม่ติดนะครับ ต้องแปลงนะครับ ต้องแปลงเอาไปกระแสตรงไปจากแบตเตอรี่ แล้วเข้าสวิตช์กุญแจแล้วก็ใช้ไฟบริการเข้าไป ก็จะติดนะครับ ใช้ไฟกระแสสลับเดิมๆเอาหลอดฮาโลเจนออกแล้วเอาหลอดนี้เข้าไปใส่เลยไม่ติดนะครับ ครับ แกะออกมาแล้วนะครับ หลอดเดิม หลอดเดิมแป้นเล็ก เขาใช้กันหลอดเดียว นี่ใช้สองหลอดเลยนะครับ ถ้าเป็นเวฟร้อยสิบ ตัวตัวก่อนนี้ก็มีนะครับ ก็จะเป็นสามขา นั้นหาหลอดยากแล้ว เหมือนเหมือนแป้นใหญ่ แต่เป็นแป้นเล็กสามขานี่หาหลอดยาก ครับทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยถ้ามันมี สิ่งสกปรกมาจับตรงนี้ก็เราก็เขี่ยออก ครับมาดู สายไฟนะครับที่เราจะจ้ำไฟเข้าไป อันนี้ไฟไฟหน้านะครับที่ออกจากผมจะรื้อตรงนี้เลยนะครับผมไม่ได้รื้อไม่ได้ไปดูปลั๊กข้างล่างนะครับ ดูตรงนี้เลย ครับนี่นะครับ ครับ สีขาว ครับสีขาวแล้วก็ไฟ ต่ำนะครับ ออกมาสีแดงแล้วมาเข้าสูงต่ำ นี้ก็มีเข้า เข้าหนึ่งแล้วก็ออกสองนะครับออกไปหลีท้ายสองไมล์ แล้วก็ออกมานี่นะครับ เส้นหนึ่ง ออกมาเข้าสูงต่ำ ครับไฟออกเส้นนี้นะครับ ไฟมาจากแม็กเส้นนี้นะครับเราต้องตัดเส้นนี้นะครับ ต้องปิดสวิตช์อยู่นะครับปิดสวิตช์อยู่ ถ้าเปิดเราจะจ่ายไปที่หรี่ท้ายสองไมล์เราต้องตัดเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นนี้ สีเหลือง อ่าเดี๋ยวไปปอกสายกันนะครับ ครับเมื่อวัดสาย แน่นอนแล้วเป็นเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ เส้นนี้นะครับ เข็มจิ้มอยู่นี้เราก็เอามิเตอร์มาวัดเส้นนี้ให้มาโผล่ ให้มาโผล่ตรงนี้นะครับจะได้ตัดไม่ผิด นี่คือไฟมาจากแม็กนะครับให้มาโผล่เส้นนี้ครับเส้นเดียวกันเดี๋ยวทำการตัดนะครับ ครับมาลองให้แน่ชัดอีกทีจะได้ตัดไม่ผิดนะครับนี่นะครับติดเครื่องยนต์อยู่นะครับ เส้นนี้นะครับ ไปมาเส้นนี้ถึงจะปิดจะเปิดก็ไม่เกี่ยวนะครับ ชุบ จะได้ตัด ตัดไม่ผิดนะครับติดตลอดนี่คือไฟมาจากแม็กเข้าสวิตช์สูงต่ำแล้วจ่ายไปหรี่ท้ายส่งมา ครับ เราเจอไฟบริการอยู่ใกล้ๆนะครับ ครับเปิดสวิตช์กุญแจไฟมานะครับ ปิดสวิตช์กุญแจนี่ไฟมาจากแบตเตอรี่แล้วเข้าสวิตช์กุญแจแล้วก็มาเป็นไฟบริการนะครับ ไฟบริการจะเอาจากใกล้ๆตรงตรงใกล้ๆนี้นะครับอันเส้นนี้ตัดแล้วนะครับ นี่นะครับ เส้นนี้ อันนี้ปิดสวิตช์กุญแจอยู่นะครับ ปิดสวิตช์กุญแจอยู่นะครับเปิดครับปิดครับ เปิด นี่นะครับเอาใกล้ๆตรงนี้เลยใกล้ๆกันนี่เลยนี่ตัดแล้วนะ เส้นตัดเดี๋ยวมาจ้ำกับตรงนี้ ครับ ผมจะใช้ตัว ย้ำสายนะครับ นี่นะครับโดยไม่ไม่ได้ ไม่ได้เชื่อมต่อ ใช้ตัวนี้นะครับ เราเอาสาย งับตัวนี้เข้าไปแล้วก็จะเหลือช่องช่องนี้นะครับผมจะเอาสายเส้นนี้ เสียบ เสียบเข้าไป นี่นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับเดี๋ยวก็เอาครีมบีบตัวนี้
เห็นเสาไปเห็นเสาไป
ครับตัวนี้สายเชื่อมต่อกันแล้วนะครับไฟบริการกับ นี้ตัดออกอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ไฟแสงมาจาก หลบนี้นะครับ ใช้เส้นนี้ แล้วก็ เก็บสาย นี้นะครับ เก็บ สายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดลองนะครับเก็บสายเรียบร้อยใช้ไฟบริการที่เข้ามาที่สวิตช์แต่ที่อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง สีดำได้เป็นสีดำนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ปิดอยู่นะครับเปิดไฟหน้า สูงต่ำสูงต่ำ ไฟสูงก็โชว์อยู่นะครับ ต่ำครับ ไฟสูงนะครับปิดครับสูงครับ ไฟเรือนไมล์ก็ติดนะครับไฟเรือนไมล์ ปิด ไฟเรือนไมล์นะครับ ชึบ พร้อมกับไฟหรี่ท้ายนะครับอันนี้ปิดปิดไฟท้ายได้นะครับรุ่นนี้ ข้อดีก็ปิดเปิดไฟหน้าพร้อมไฟท้ายได้นะครับเพราะว่าสวิตช์ตัวนี้นะครับ ข้อดี ปิดเปิดไฟหน้าพร้อมกันไม่ต้องโยงมาฝั่งนี้ นี่นะครับเป็นรุ่นเก่าที่ยังไม่บังคับเปิดไฟหน้านะครับ นี่โชว์ไฟสูงอยู่ ต่ำสูง นี่นะครับ ต่ำ สูงต่ำ ไฟเลี้ยวโอ้ไม่กระพริบเลยนะครับกินไฟน้อยนะครับไม่ดึงเลยไม่วูบไม่วาบเลยเห็นไหมเห็นแสง เปิดไฟเลี้ยวด้วยบีบแตรด้วยนิ่งเลยใช้ได้นะครับฟิลิป พอดี ปิดเปิดไฟหน้าไฟท้ายไฟ เรือนไมล์พร้อมกัน พอเสีย ระบบตัวนี้เสียตัวใดตัวหนึ่งยกเลยนะครับ ตัวนี้ยกเลยถ้าเสียก็ต้องมาเดินตรงนี้ใหม่ไม่เหมือนรุ่นเวฟร้อยสิบไอเปลี่ยนจะเปลี่ยนแต่สวิตช์เป็นชิ้นๆได้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องระบบที่เราต่อไว้นี่ก็ไม่ต้องไปแยกใหม่ พอดีเขาเสีย ครับประกอบ จานฉายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบว่าไฟสูงหรือต่ำปิดอยู่นะครับ เปิดครับ ปิดเปิด ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูง ปิด เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะเปิดไฟเลี้ยวแสงไม่ยุบเลยนะครับ ครับนี่นะครับ ไม่ดึงเลย เป็นไฟสูงอยู่ ไฟต่ำ ไฟสูง เปิดไฟเลี้ยวด้วยไม่ดึงกระแส ใช้ได้นะครับไปหาใช้กันนะครับหลอดฟิลิปแท้ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม